เจริญเมื่อตาเห็นรูปนี่แหละระลึกเอา หูฟังเสียงจนกระทั่งถึงใจคิดนี่แหละ แต่ว่าตอนต้นๆนี้ ก็แล้วแต่เราชอบเราจะใช้การฝึกแบบไหนก็ได้แต่ฝึกให้ถูกนะ ไม่ใช่ฝึกแบบไหนก็ได้ก็จะ สกรัมเลยไม่ใช่อย่างนั้น นะต้องฝึกให้ถูกด้วย นะครับฉะนั้นการฝึกให้ถูกก็ต้องฟังทฤษฎีให้ถูกต้องคือเรียนปริยัตินี่เองนะครับเรียนปริยัติที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้นี่แหละ เรียนให้เข้าใจว่าท่านให้ดูอะไรให้ดูกายดูใจที่เป็นอารมณ์ปรมัตถ์ซึ่งแสดงไตรลักษณ์อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนี่แหละ ดูให้เข้าใจ พอเข้าใจแล้วเราก็เอาไปปฏิบัติปฏิบัติแล้วก็อย่าลืมศึกษาต่อไปด้วยอ่านปรึกษาครูบาอาจารย์ต่อไปด้วยเพราะว่าเวลาเราปฏิบัติไปนะครับก็จะเจอสภาวะอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด นะนักปฏิบัติเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเจอสภาวะเยอะ เพราะว่าจิตหลง นะพวกมารายงานที่บอกว่าเห็นโน่นเห็นนี่เนี่ยโดยส่วนใหญ่เป็นจิตหลง นะวิปัสสนาเขาไม่เห็นอะไรมากหรอกนะเห็นกายกับใจมันทำงานไปของมันนี่แหละกายมันทำงานได้เองใจมันทำงานได้เองพอไม่ต้องพูดมากจบจบพอเลิกคุยแค่นี้ นะถ้ามารายงานผลบอกว่าอาจารย์ โอ้เห็นกายมันก็เดินของมันไปอะทำอะไรไปทั่วเลยใจก็ไปโน่นไปนี่ไปทั่วโอ้ใช้ได้พอพอเลิก อย่างนี้ ถ้าบางพวกไหนนะเห็นโอ้เห็นโน่นเห็นนี่เยอะไปหมดเลยต้องแก้นานพวกนี้ นะต้องสอนกันนาน นะ อันนี้ นะครับฉะนั้น ที่เราต้องมาเรียนปริยัติเอาไว้นะครับก็เพื่อให้ปฏิบัติได้โดยถูกต้องอันหนึ่งแล้วก็เวลาเราปฏิบัติไปผลเราก็ต้องถูกต้องด้วย ก็ต้องมาเทียบกันว่าเออได้ผลนี่เป็นของพระพุทธเจ้าหรือเปล่าหรือว่าเป็นของฤาษีไปแล้ว นะ บางคนก็ปฏิบัติชักจะกลายเป็นของฤาษีไปทุกวันก็มี ปฏิบัติไปแล้วอยู่กับชาวบ้านชาวเมืองไม่ได้เลยนะอยู่ที่บ้านก็อยู่ไม่ได้แล้วขอเข้าถ้ำลูกเดียว นี่สงสัยได้ของฤาษีแล้วเนี่ย นะ ทำงงทำงานก็ไม่ค่อยได้เรื่องอะไรเลยนะขอเข้าถ้ำลูกเดียวเลย นะ อันนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นของฤาษีไป นะครับ ฉะนั้นการศึกษานะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะศึกษาปริยัติเนี่ย ศึกษาเพื่อให้เข้าใจแล้วก็ นำไปปฏิบัติได้โดยถูกต้องเวลาปฏิบัติก็อย่าขาดการศึกษา นะอ่านพระไตรปิฎก หาครูบาอาจารย์ต่างๆที่ท่านชำนาญ นะศึกษาจากท่านอย่างนี้ก็ใช้ได้เพื่อว่าเราจะได้บรรลุถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกเอาไว้จริงๆไม่ใช่ไปได้ของฤาษีหรือว่าอะไรมา เพราะว่าเวลาเราปฏิบัติไปนะครับก็จะมีสภาวะอะไรเยอะไปหมดอะนะ แต่นั้นก็อย่าไปหลงมากนะครับสภาวะนะนะให้รู้ว่ามันไม่เที่ยงก็พอแล้วจบ แค่นี้แหละนะ นี้ปรมัตถ์แล้วก็ต่อไปจะอธิบายบัญญัตินะครับ บัญญัติเป็นลักษณะของสิ่งที่เราคิดขึ้นมา ซึ่งทำให้จิตใจของเราหลงอยู่ในโลกของความฝันไปต่างๆนานา นะครับ ที่มันหลงอยู่ อย่างนี้นะครับก็เพราะว่า เราไม่มีสติสัมปชัญญะจิตเราหลงไป มันมืดนะก็เหมือนกับเงานะ เหมือนกับเงา นะครับ ที่มันมีเงาได้ก็เพราะว่าแสงส่องไม่ถึง ต้นไม้ก็เหมือนกันนะเราอยู่ ใต้ร่มไม้เนี่ยต้นไม้มันมีเงา ที่มันมีเงาก็เพราะว่าแสงมันส่องไม่ถึงตรงนั้น มันเลยมีเงา เงาเนี่ยเหมือนความคิดของเราเลย เหมือนอารมณ์บัญญัติต่างๆที่เราเข้าไปอยู่ในนั้น มีเรื่องมีอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดมันมืด นะครับหน้าที่ของท่านนะครับอย่าไปสู้ความมืดนะอวิชชานี่เป็นความมืดเหมือนท่านเข้าไปในห้องมืดปุ๊บเลยนะ บางท่านก็พอมืดปั๊บอกุศลเข้ามานะโอ้จะสู้กับอกุศลเลยสู้แหลกลานเหมือนกัน ท่านก็แหลกเหมือนกันนะ แต่หน้าที่ของท่านคืออย่าไปสู้ครับอย่าไปสู้นะมันมืดมา เราอย่ามืดไป มันมืดมาเราสว่างไปเอาแสงสว่างใส่เข้าไปคือฝึกให้มีสติสัมปชัญญะเข้าไว้ นะ เนี่ยเวลาเราเข้าไปห้องมืดเนี่ยส่องแสงเข้าไปเลยมันหายมืดเองแหละอย่าไปทำอย่างอื่น บางท่านพอกิเลสเข้ามาก็จะเอาแล้วจะสู้ เนี่ยสู้ก็ได้ตายฟรีเหมือนกันนะนะ ฉะนั้นหน้าที่ของท่านคือใส่แสงสว่างเข้าไป นะครับที่กิเลสต่างๆความหลงต่างๆมันมาก็เพราะว่า อวิชชานะครับอวิชชาซึ่งอุปมาเหมือนความมืด อย่าไปสู้กับความมืดนะครับให้ใส่แสงสว่างเข้าไป แสงสว่างคือสติสัมปชัญญะหรือว่าจิตที่เป็นกุศลนี่แหละธรรมดาธรรมดา นะครับ ก็เหมือนกับเวลาท่านมีความโกรธเกิดขึ้นอ่ามีความโกรธเกิดขึ้นยกตัวอย่าง ความโกรธนี่มาจากความมืดเรียบร้อยแล้วหน้าที่ของท่านคืออย่าไปสู้ นะอย่าไปสู้ ให้ใส่แสงสว่างขึ้นไปดูเฉยๆอย่าอยากให้หายนะถ้าอยากให้หายมันก็มืดซ้ำสองไปเรื่อยอกุศลเอาไปกินเรียบร้อยแล้วตัณหาเอาไปกินเพราะว่าอยากให้หาย อกุศลซ้ำสองบางคนตัณหายังไม่พอโกรธความโกรธต่ออีก หนักกว่าเดิม กิเลสมาโอ้ยไม่น่าโกรธเลยว่าไปโน่นอีก โกรธความโกรธ มีกิเลสกับกิเลสอีกคนนี้ มืดซ้ำสอง หน้าที่ท่านอย่าไปทำอย่างนั้นครับหน้าที่ท่านคือดูมันฝึกสติครับฝึกสตินะเป็นฐานของการฝึกสติ ของดีกับของไม่ดีนี่เป็นฐานของการฝึกสติได้ดีพอๆกัน นะได้ดีพอๆกันนะ แต่โดยส่วนใหญ่คนเราทั่วไปนี่นะ ฝึกกับของไม่ดีนี่ดูจะดีกว่า นะ ฝึกกับของดีที่เมื่อไหร่เนี่ยรู้สึกจะจมทุกทีเลยแต่ละคนเนี่ย วันไหนปฏิบัติได้ดีชักจะโอ้ยเอาแล้ว เอาแล้วเพ้อฝัน ชักจะใกล้พระนิพพานเข้าไปทุกทีแล้ว นะโอ้เพ้อฝันจริงเลย นะครับใกล้พระนิพพานจริงๆแล้วเออเอาละไม่เป็นไรใกล้ก็ใกล้ไป สองสามวันก็เอาแล้ว ไม่ได้เรื่องแล้วทีนี้ไกลพระนิพพานอีกแล้ว นะพระนิพพานไม่มีใกล้ไม่มีไกลหรอกครับมันไม่มีการไปไม่มีการมาถ้ายังรู้สึกว่าใกล้อยู่ยังรู้สึกว่าไกลอยู่มันยังห่างไกลพระนิพพานทั้งสองอันนั่นแหละ นะถ้ารู้สึกปฏิบัติได้ดีแล้วโอ้ใกล้พระนิพพานแล้วอันนั้นก็ไกลเหมือนกัน นะปฏิบัติได้ไม่ดีก็รู้สึกว่าโอ้ไกลพระนิพพานเหลือเกินก็ถูกแล้วไกลเหมือนกันอีก นะเพราะว่าพระนิพพานนั้นไม่มีการไปไม่มีการมา ไม่มีการปรุงแต่งใดๆ นะครับหน้าที่ของท่านคือดูดูขันธ์ห้าดูกายดูใจที่มันปรุงแต่งนะ ขันธ์ห้ามันก็เป็นสังขารธรรม ขันธ์ห้าหรือว่ากายใจนี่เป็นเป็นสังขารธรรม สังขารธรรมก็แปลว่าธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะปัจจัยปรุงแต่ง ปัจจัยมันปรุงแต่งกันเกิดขึ้น นะ มันต้องปรุงต้องแต่งของมันแล้วก็เกิดขึ้นมา ขันธ์ห้าหรือว่ากายใจนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาเอาไว้ใช้ดูไม่ใช่ไปช่วยปรุงแต่งต่อ ของท่านนี่ทำผิดกฎอยู่เรื่อย เขาบอกว่าขันธ์ห้านี่นะเป็นวิปัสสนาภูมินะ เรียนปริยัติมาเรียบร้อยแล้วเอาไว้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนานะ ขันธ์ห้า สิ่งที่มันปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยหน้าที่ของท่านคือดูมัน ท่านก็ไม่ยอมหรอกนะเอาอยู่เรื่อยจะไปช่วยมันอยู่เรื่อย นะของไม่ดีมาก็เออเอาหน่อยชักช่วยหน่อย ช่วยให้มันหายหน่อยหายก็ดีใจอีกแล้ว อย่างนี้ นะครับฉะนั้นวิปัสสนาภูมิ นะภูมิของปัญญาขันธ์ห้าที่เป็นสังขารธรรมนี้นะครับเอาไว้ดู ไม่ใช่เอาไว้ปรุง มันปรุงของมันอยู่แล้วปล่อยมันทำหน้าที่ไป ดูมันเฉยๆไม่ต้องไปช่วยคิดช่วยอะไรต่อ นะครับ ถ้าเราไปช่วยคิดต่อก็ดีหรือว่าช่วยนั่นช่วยนี่ก็ดีจิตของเราก็จะหลงไปในโลกของความคิด โลกของความคิดความเห็นของตนเองนั้นเป็นทิฏฐิอย่างหนึ่ง นะครับเป็นทิฏฐิ หลงไปเรื่อยหลงวนไปเรื่อยหน้าที่ของท่านก็ฝึกหัดตื่นขึ้นมา ฝึกหัดตื่นบ่อยๆที่จิตมันหลงไปคิดเรื่องนั้นทีเรื่องนี้ทีมีนั่นมีนี่จิตมันหลงมันหลับอยู่ในความหลับ อย่างนั้นเขาเรียกว่าหลับ พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าคนตาย คนหลับคนไม่มีสติก็เหมือนตายแล้วหน้าที่ของท่านก็ฝึกให้มันตื่นขึ้นมาบ่อยๆหน่อย ทีนี้ในการฝึกให้ดูกายดูใจได้ในตอนต้นนี้นะครับ ให้เห็นสภาวะปรมัตถธรรมนี้นะ การฝึกตอนต้นๆเนี่ย บางท่านไปฟังผมมาพูดว่าโอ้ การเข้าถึงกายเข้าถึงใจนี้นะคือมีปัญญาเห็นไตรลักษณ์ท่านก็พยายามจะเห็นไตรลักษณ์เหมือนที่ผมพูดเหมือนกันนะ แต่การฝึกตอนต้นนี่ไม่ต้องฝึกขนาดนั้นหรอก ฝึกให้มันรู้จักสภาวะก่อนฝึกให้จิตมันตื่นเป็นก่อนเขาพอแล้ว ไม่ต้องไปคิดมากนะครับที่พูดเรื่องปรมัตถ์เรื่องบัญญัตินี่นะไม่ได้ไปพูดให้ท่านรังเกียจบัญญัติหรือว่ารักปรมัตถ์ พูดให้ฝึกสติเท่านั้นเอง เวลาท่านฝึกสติในตอนต้นท่านก็รู้ทั้งปรมัตถ์บ้างบัญญัติบ้างท่านอย่าไปรังเกียจเขานะบัญญัตินะ บัญญัติน่ะไม่ใช่สิ่งไม่มีจริงนะ บางคนบอกว่าโอ้บัญญัติก็คิดคิดกันขึ้นไม่มีจริงหรอกเดี๋ยวพวกนี้ก็หนักหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวหนักหน้าเกินไปแล้วเดี๋ยวพ่อแม่ก็ไม่มีแล้วพวกเนี้ย เดี๋ยวลูกหลานก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวหนักหนักกว่าเดิม บัญญัติเขาก็มีมีเหมือนกันมีจริงด้วยจริงแบบสมมุติกัน พ่อแม่เราก็มีลูกหลานเราก็มีสามีก็มีอะไรก็มีทั้งนั้นแหละ มีจริงบัญญัติมีจริง นะมีจริงแบบสมมุติสมมุติกัน แล้วทำให้ถูกต้องตามสมมุติ ฉะนั้นเวลาปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยเวลาบอกให้รู้อารมณ์ปรมัตถ์ นะให้รู้เท่าทันบัญญัติให้ตื่นขึ้นมาจากโลกของความฝันนี่ไม่ใช่ให้ท่านไปรังเกียจบัญญัติ นะให้รู้จักบัญญัติอย่างถูกต้อง ว่าเออเนี่ยเขาสมมุติกันขึ้นเรียกกันนี้นะส่วนปรมัตถ์ไม่ต้องห่วงถ้าท่านเห็นปั๊บเนี่ยมันจะเกิดดับของมันให้เห็นอยู่แล้ว ฉะนั้นหน้าที่ของท่านนะฝึก ให้จิตตื่นขึ้นมาดูกายดูใจ อย่าไปหลงบัญญัติอย่าไปหลงในโลกของความคิดให้มากนะครับ ให้เราทำหน้าที่ให้ถูกต้องของพุทธบริษัทนะหน้าที่ของพุทธบริษัท ส่วนใหญ่พุทธบริษัทของเรานี่ชอบบกพร่องในหน้าที่ หน้าที่ของพุทธบริษัทคืออะไรครับ สวดมนต์ ไหว้พระนั่งสมาธิโอ้บางท่านก็ให้ทานจะเป็นพระเวสสันดรแล้วบางคน แล้วแต่อะไรก็ได้แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกงี้ครับบอกว่า พุทธบริษัทนั้นมีหน้าที่รู้ทุกข์ นะ อย่าเกินพระพุทธเจ้า อริยสัจสี่นี่นะพระพุทธเจ้าท่านยกขึ้นแสดงด้วยตัวของท่านเองท่านตรัสรู้มาแล้วก็รู้ว่าเออวิธีการที่ จะรู้จักธรรมชาติตามความเป็นจริงแล้วก็ได้ประโยชน์จากธรรมชาติด้วยนะเป็นความจริงที่ทำให้พ้นทุกข์เนี่ย ก็คืออริยสัจนี่แหละฉะนั้นอริยสัจท่านจึงเรียกว่าสามุกกังสิกะธรรมเทศนา สามุกกังสิกะธรรมเทศนา ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เองมีพระพุทธเจ้าขึ้นมาเนี่ยเพื่อมาแสดงอริยสัจนี่แหละเขาจึงเรียกว่าสามุกกังสิกะธรรมเทศนา สามุกกังสิกะแปลว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เอง ไม่ใช่เฉพาะพระพุทธเจ้าโคดมของเรานะทุกๆพระองค์เลยมาแสดงอริยสัจทั้งหมดแหละ เหมือนกัน นะครับ แสดงเรื่อง ทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์อะไรพวกนี้แหละนะแสดงพวกนี้ทั้งนั้นแหละ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เลยท่านจึงเรียกว่าสามุกกังสิกะธรรมเทศนา กิจในอริยสัจนี่นะครับทุกข์ให้รู้ ฉะนั้นหน้าที่ของท่านนะหน้าที่ของพุทธบริษัททั้งหลาย ก็พระพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้แล้วก็ทุกข์ให้รู้ไง เป็นปริญญาธรรมทุกข์ให้รู้หน้าที่ของท่านคือรู้ทุกข์ ก็อย่าบกพร่องในหน้าที่นี้ก็แล้วกัน โดยส่วนใหญ่ พุทธบริษัททั้งหลาย จะหนีทุกข์ ทุกข์อยู่บ้านไม่พอนะจะเข้าวัดเอาทุกข์ไปให้พระอีกอ๋อหลวงพ่อทุกข์เหลือเกินสามีอย่างโน้น ลูกอย่างนี้โอ้ พระก็ต้องปลอบโยนนะทั้งทั้งที่พระท่านก็ไม่มีลูก ท่านก็พูดไปของท่านแหละพูดไปเรื่อยถ้าพระรูปไหนที่ท่านเคยมีภรรยามีลูกมาก่อนท่านก็จะแนะนำได้ดีหน่อยถ้าบางรูปท่านก็จะเกาหัวเหมือนกันนะโอ้ญาติโยมมีลูกมีเมีย อาตมานี่ไม่มีเลยนะแต่ว่าเอาไหนๆมาแล้วก็พูดไปหน่อยท่านก็ชักแม่น้ำโน่นแม่น้ำนี่มาอ้าวสบายใจแล้วกลับบ้าน นี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะทำให้พระท่านเหนื่อยเกินไป ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนเลย สามุกกังสิกะธรรมเทศนาทุกข์ให้รู้ ไม่ใช่ทุกข์ให้หนี นะครับ ที่เรารู้อารมณ์ปรมัตถ์อารมณ์บัญญัติอย่างนี้นะก็จะช่วยในการปฏิบัติ ที่ถูกต้องต่อไปในอนาคต นะ เพราะว่าการเจริญวิปัสสนานะครับมีอารมณ์เป็นปรมัตถ์คือกายกับใจเรานี่แหละส่วนสมถะนะทีนี้มันจะคู่มาด้วย จะมีเวลาเราปฏิบัติ ฝึกฝนไปเนี่ยก็ต้องมีเจริญสมถะมาด้วย สมถะนี้มีอารมณ์ทั้งปรมัตถ์ก็ได้ทั้งบัญญัติก็ได้ แต่ถ้าวิปัสสนานี้รู้อารมณ์ปรมัตถ์ ถ้าสมถะนี้อารมณ์ปรมัตถ์ก็ได้บัญญัติก็ได้ อย่างท่านนั่งฟังผมพูดนี้ตั้งใจฟังโอ้จิตสงบเบาสบายโล่งอันนี้เป็นสมถะแล้วไม่ต้องคิดมาก หรือว่าบางท่านสวดมนต์ ถ้าจิตสงบตั้งใจสวด อันนี้ก็เป็นสมถะแล้วอย่าคิดมาก สมถะนี้ทำง่ายไม่ต้องคิดมากทำให้จิตมันมีความสุขมันก็เป็นสมถะแล้ว บางท่านคิดยาก จะทำสมถะทีเนี่ยบนถนนก็ทำไม่ได้อะไรก็ทำไม่ได้นะท่านน่ะ ไปทำห้องพระ แล้วต้องปราศจากเสียงเด็กและเสียงหมาเห่าวงเล็บ หมาเห่าก็ไม่ได้ โอ้สมถะอะไรจะยากขนาดนั้น อย่ายากมากนะครับสมถะนี้ทำง่ายกว่าวิปัสสนาเยอะเพราะว่าอารมณ์เป็นได้ทั้งปรมัตถ์แล้วก็บัญญัติ จะคิดพิจารณายังไงที่เข้าหลักความจริงโอ้ทุกคนก็มีกรรมเป็นของของตนนะเนี่ย เนี่ยคนนี้สวยๆเนี่ยต่อไปก็แก่ง่อมตายไป ก็ได้ทั้งนั้นแหละมันง่ายจะตาย นี่ก็เป็นสมถะหมดแล้ว ฉะนั้นอย่าไปทำให้มันยากนะครับของง่ายเนี่ยอย่าไปทำให้มันยาก โดยส่วนใหญ่ของเราที่ผิดพลาดเพราะว่า เราอธิบายธรรมะซึ่งเป็นของง่ายอยู่แล้วให้กลายเป็นของยาก ผิดกับ